เอาตัดกลับภาพมาตอนที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์แก๊ปสีแดงพี่โจสีขาวถ้าทางพี่โจไม่ค่อยดีอาพาธเหรอ
เฮ้ย
เพราะแกหยุดร้องเพลงไปแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
เอายังไงยังนอกยังไหนพี่
เอาแล้วกู
เอายางนอกยางในนะครับ ผมว่ายางแตกอะครับ
โดนยางนอกยางในก็เรือกูออกไม่ได้เลย
ผมชอบมากเลยพี่
เฮ้ยพี่โจ๊กกลับบ้านไปแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้โหแต่ละคน
ยังนอกยังไง
เฮ้ยยังนอกยังไงแก
ยังนอกยังไง
ไปเรือบุกแล้วโจรมาเราเรือบุกก็ได้
ยังนอกยังไง
เฮ้ยยังนอกยังในยังโตนไหม
มองมองก่อน ตอนแรกจะบอกว่าเชียร์แดงแต่ทำไมพี่โจ๊กมีเม็ดอยู่ เฮ้ยยังไงก็ต้องเชียร์แดงไว้ก่อนแดงตัวเยอะ เราเล่นแบบเด็กๆนี่แหละ
กินกินตรงนี้ก่อน
สวย
ขึ้นมากินเลย
สวย
เอาไว้ละกินมากินเลยจะได้จบจ่าต่อ
ไหวเหรอพี่โจ๊ก
เอาไหวนี่กินไปเนี่ยแล้วจบกินตรงนี้ก็จบแล้วเสมอแล้ว เราเราเอาแค่เหมอใช่ไหมพี่ผมว่าเรากินตรงนี้เลยนะหมดแล้วหมดกำลังแล้วแค่นี้มันก็สู้ได้แล้ว
โคนบัมเข้าไปเขาจะสับเราไหม โอ้ลำบากม้าแดงจะตายเปล่าวะ
ลำบากลำบน
ไม่สนใจ
อดทนเพราะนมสองเต้าแดวแดวกินก่อน
เฮ้ยสถานการณ์เขาดีขึ้นไหมพี่พี่โจ๊กกลับมาแล้วมีเสียง
ลบดี ร้องเพลงเลยร้องเพลงได้นะมันเดิน
เออทำไมแต้มเริ่มดีขึ้นมาแล้ว
เออ มันดีขึ้นมาแล้ว
โอ้โหแต้มนี้ของแก๊ปโหดมากว่ะ
ไอ้โหดเดินง่ายมากแค่นี้
I I can see your eye แก๊ปพี่รู้แล้วแต้มแต้มของพี่
แต้มนี้ดีเลย
ดีมากดีที่สุดดีแบบไม่มีวันหยุด
รุนแรงมาก
เฮ้ย
ใช่
นี่
แต้มนี้พี่โจ๊กแก้ไงเดี๋ยวจะดูดิ
แต้มนี้ดี
นี่ลงมานี่ก็ลงหมดเรื่องแล้วเธอ
แต่ว่าผมว่าแก้แก้ได้เหมือนเดิมหรือวะ
เออทำไม
แก้ยังไงวะเข้าเรือไปผูกไว้จะทำไง
แก้ได้เหมือนเดิม มัน
มันใช่เหรอ
มันได้ทุกแบบ
อ่าได้หมดก็เอาเอาลองดูลองดู
อ่าลองดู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 
อ่า
ดูเดี๋ยวโม้มากเกินไปไอ้กิจถ้ากูถ้าถ้าปิดไปเนี่ยโดนหัวเราะแย่เลยมันปิดรู้ตัวเลย มันโดนหัวเราะเยาะแย่เลยใช่ไหมรู้ตัวเลยอ่ะอ่าอ่าเอากินไปที
วาง
เดี๋ยวกินไปที
อ่ะบัง ไม่บัง
นะ
ไม่ธรรมดา
แหมมันต้องมีดูศอกสั้นหลังสวนก่อนชุบ
พี่โจ๊กเขาเล่นมาตั้งแต่ยุคยุคสงครามโลก
ชุบ โอ้โห
พี่ตาพี่โจ๊กจะไล่กินม้าใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
พี่โจ๊กจะไล่กินม้าแดงใช่ไหม
เอ้ยอย่าบอกผมที่ผม
ม้าบอกไงพี่โจ๊ก
บอกผมผมเลยรู้ รู้หมดเลย
ม้าแดง
แถมมีแถมมาตานี้มี ศอกรออยู่ด้วยคนน่ากลัวเลย
อืม
โอ้โห
อยากจะไปเชิญสิเชิญไป
โอ้แต่สองคนนี้แลกหมัดกันด้วยดุเดือดจริงนะครับ
ไม่ดูไม่มีอะไรดูมันง่ายมาก เฮ้ยหนีไว้กินเราเรากินตีลุกเราไปเอาก่อนค่อยว่ากันนะจองกระถิ่นไว้ก่อนว่ากู
อ้าวได้แก๊ปโอ้โห ไปเดินตามนะ
ลุยทาง
โอ้โหร้าย
เมื่อกี้มันน่าจะต้องกินก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่คนละหมัดพี่
เขาก็ เขาก็สวนแรกหมัดก็ได้
ไม่เขารออยู่
เนี่ยรอไง
อ๋อไอ้นี่ก็ได้อีกแต้มหนึ่ง
รอกินอยู่
ผมก็จะคนละหมัดกับเขาไงดูที่ว่าเขาจะเอากับผมหรือเปล่า
โอ้ไอ้นี่
นี่
เฮ้ย
ไอ้นี่มันผู้ชายด้วยกันอะไรเนี่ย
คุณจะเอาได้ยังไงอ่ะ
เขารอกินม้ากินเรืออยู่
ดูว่ากีสับเลยก็ได้กันนะ
แก้นี้แก้ดีไว้ย
สับเลยก็ได้
ตายเว้ย
อ่า
สั่งมันก็แค่ครอบนะ
พลาดเลยอะถ้าเรากินสับ
แก้ดีเว้ย
เพราะสับก็คือเล่นตามเดิมแต่อันนี้ก็คือมันก็ตั้งโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดา
เออก็มานี่ก็จบ
อ่าไม่รู้ อย่างน้อยก็มาเราก็ยังอยู
ถอ่นกลับนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอนกลับเพื่อผูก
มายังมา
เออ
มาอยู
อยู่
เฮ้ย
่ มาไม่เคยเปลี่ยนไป
เฮ้ย
ดี
เดี๋ยวมันเอง
มายังมาอยู่ แล้วเดี๋ยวเรามีแต้มหลังเหมือนเดิ
เอ้
มอ่
ย
ต้องเดินนะ
เห็น
า
จ๊ะต้องเดินนะจ๊ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราต้องเดิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นไม่เห็นไม่รู้ว่าต้องเดิน
ไม่เราเรายังมีแต้มอื่นอีกมากมาย
เนี่ยรอคนอยู
เอาไว้ขู่คุณ
่
เห็นแล้ว เห็นแล้วเขาหลบมาอย่างนี้ไม่ได้ไงวะ
ต้องเดินนะจ๊ะ
เฮ้ยเดินอาจารย์ด้วยกูเผื่อคนที่ต้องเดินก่อน
ขั้วเรือ โดนลูกคาด
เออเราเชียร์แดงด้วยแหละเปลี่ยนใจอีกแล้ว
เขาเขาเขามีเขามีแต้มมีแต้มสอง
โอ้ยแต้มเยอะแต้มเยอะเฮ้
แต้มเยอะ
เฮ้ยร้าย
ย
แล้ว
เรามีแต้มเยอะ
ต้องแก้ไขให้ดี
แพ้ไม่ได้หรอกแพ้แล้ว
เดี๋ยวดูกันดูกัน
มามาตาที่เป็นบักบังคับนี่
เฮ้
เฮ้ย
โอ้
ย
แล้ว
ย
ให้เขาคิดหน่อยเด้
ถ้าชนะถือว่าพี่ชนะพี่โจ๊กด้วยนะ เออโอเค
มาตาที่ถือว่าเป็นหมากบังคับ แก้ไม่ได้
แก้ได้แก้ไม่ได้
ยอมเถอะ
แก้ไม่ได้พี่ เป็นหมากบังคับพี่
จริงเหรอ
เหนื่อยไว้เหนื่อยไว้
จริง
อ๋อมันโดนลูกคาดอยู่
ตอนนี้ว่า
โดนทุกชาติพี่
โดนกด
โดนไอ้นี่
โดนเยอะพี่
เอาดิโดนสามคนลุมลุมมาสองรอบแล้วด้วย
ไงโดน
ไม่ตายไม่รู้ไป
โดนเยอะพี่โดนเยอะ
เออไม่ตายมันรู้ไปนะ
อะไร
เรียกว่าโดนลุมแทงจนพุน
ต้องยอมเขาอ่ะ
ยอมอะไร อ๋อไม่ได้เว้ยต้องกินลุกเว้ย
เออได้แต้มเดียวเนี่ยแหละ
พี่พี่โจ๊กทำอะไร
กินแต้มเดียวเนี่ย
พี่โจ๊กจะเอาม้ามาผูกขุนเหรอเดี๋ยว
ไม่เอาเอาเอามามันไล่เรือ
บอกนึกว่า
แต้มเดียวแต้มเดียว
นึกว่าเอาม้ามาผูกขุนตัวเองเอาไว้ โอ้โห เราก็เอาเรือกินลุกเข้าไปแล้วก็เรือนั้น
แต้มมันเยอะนะ
ใช่
ลุกใส่
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ แต้มมันเยอะติดติดไปหมดมันต้องทำมันต้องยอมมันมันก็ต้องเดินนะไม่เดินก็ไม่หมด
ตีลูก
ตีลุกดิถูกแล้ว
ก็เขาจะไปตาไหน
ไม่ไม่ตีลุกดิกินเลยไม่ได้เหรอ
ตีลุก ตีลุกแบบไหนวะ
อ่านไม่ไม่กินลูก
เอาเรือกินไหม
กินลูกเขาต้องต้องต้อง
เอาเรือกินน่ะ
เขาเปิดไม่ได้
ไปแค่ตาเดียวสองตาเลย
ก็กินลุกผูกเรือไว้ก่อน
เฮ้ยแค่ยอมอย่างดี อยากเป็นเศรษฐีก็ขอให้มีผัวใหม่
เอาเฮ้ยเหลือเอาโคนกินเม็ดจะโหดอยู่ไหมโคนกินเม็ดจะโหดอยู่ไหม
เฮ้ยไม่ได้เลย
โคนกินเม็ดน่าจะโหดนะ
ก็เรือกินครับเขาหนีใช่ไหมล่ะ
ได้เรากินเรืออยู่
เขาก็จะล้อเราแน่
ล้อเหรอ แล้วก็โคนกินเปิดเพราะว่าเจ๊งดิ
ก็ลุกไงก็ทีเดินไง
จีเดินก็ต้องกินลุกก่อน
พี่ว่าโคนกินเม็ดน่าจะน่าจะได้
ก็น่ะใช่ไง
อ๋ออันนี้เรือเหรอเอาชิบหาย
ไม่ มันไม่มีผลอะไรเพราะมันกินลุกก่อนต้องหลบ
อืมใช่
เออ หลอกปุ๊บแล้วไงอ่ะเขาก็หนีมาแล้วก็ต้องยึด
แล้วถ้าเอาเรือกินล่ะ
สองติดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเอาเรือกิน
ต้องเอาเรือกินนี่หว่า
เอาเรือกินลุกล่ะ
อย่างเดียวบังคับเลยแล้ว
ต้องเอาเรือกินอย่างเดียว
เอาเรือกินลุกได้ไหม
เรืออื่นกิน
เออ
ฮะ
ไม่ได้
แล้วก็
ถูกถูกถูกต้องเลย
อ่า แล้วก็ขยับเรือหลบในอยู่ในคลองที่กดอยู่
เพราะมันกินลุกยังไงอ่ะ
ก็ได้เม็ดกินว่ะ
ตัวอื่นมันไม่ไม่บังคับเลย
ถูกต้อง ลองดูโอ้โหไม่มีใครอยู่ข้างเราบ้างเลย
เออพี่โจ๊กไม่น่ารักไม่มีใครอยู่อะ
มานี่เหรอมานี่เขาเปิดไม่ได้
ไม่มีเปิด
แล้วก็ดึงเรือออกสองติดได้เวลาเขาทำอะไรไม่ได้
เขาเขา
พอดิ
มาตานี้
พอดิไปต่อสองเบี้ยไม่ชนะหรอก
ก็กินไงพี่แล้วก็ดึงเรือนู่นน่ะ
ไปต่อสองเบี้ยแล้วรวมตัว
เฮ้ยไปไม่ได้ตานั้นไป
ไปไม่ได้
ก็ตามมา
ไม่ได้
เรามีตัวแรกเราไม่ใช่เหลือเรือนิดเดียว
เขามีตาที่เดินได้ มีตานี้ตานี้ตานี้
พี่ว่าเรือกินเม็ดอะ
ตาเดียวนี่แหละ
เรือกินเม็ดเนี่ย
เออตาเดียว ก็กินลุกไง
เรากินลุกบังคับ
แล้วก็ดึงเรือนู่นออก
พี่โจ๊กเดินให้ตาเดียวเลย
เขาเปิดไม่ได้ เออ ก็ถูกแล้ว
เขาเดินได้แค่เดินตาเดียว
เออ นั่นแหละ
พี่ว่าเรือกินเม็ดลุก
ผมผมขออนุญาตกินเม็ดก่อนนะครับนี
ได้ได้ได้ครับ ได้เลยครับ
่
ขออย่างเดียวมึงอย่าเอาโคนไปกินนะกูขอร้องต้องโคนไปกินคุณเลิกเชียร์มึงเลยกูไม่ไหว
แล้วก็ดึงเรือออก
ลุกเข้าไปก่อน
เออ
แล้วก็มาปลูกไว้
เฮ้ยคุณทำไม
ฮะ
เอา
อะ
ทำไม
ล่อเขาดิล่อ
ผูก
ไม่
เขาดิ
ไว้เนี่ย
กดกดคอนี้ไว้ดิ
เนี่ยถอนถอนลงมาตรงๆอ่ะ
เออ ถอนลงมา
เฮ้ยอยู่แค่นี้พอไม่ต้องถอน
เออ
เออ
ใช่ถอนบัง
โอ้เสียท่าเขาเว้ยขนาดนี้เว้ย
ไม่ไม่เขาเขาจะไล่เรือเราอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนหรอก
เขาไล่เรือ
ไม่ไปกินอย่างนั้น
กินอย่างนี้ถูกแล้ว
เออแต่ที่เอาโคนกินนี่เขาเอาโคนกินแล้วเปิดลุกใช่ไหมพี่
เออ บ้าเปล่า
ไม่รู้เลยไม่รู้ไม่ไม่เป็นแล้วอ่อน
โอ้แมวเรือกิน
คนกิน
อ่อน
ตายแล้ว
แล้วเรือไปอยู่กับใคร
อ่อนและอ่อน
ตายแล้ว
เรือตาย
เอ้ยนี่ต้องกินรู้
ตายแพ้
ตายตายดิพี่เขาพูดถูก
เอาเรือกินแพ้เลย เรือแม่งสองติดติด
ความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้ว
ม้าม้าไล่เรือ
แพ้ยังไง
โคนไล่เรือแก้ยังไงอ่ะ
เออนี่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 พี่เขารู้จริงนี่พี่เขารู้จริง
แพ้ยังไง แพ้ยังไง
มันจะแก้ยังไงวะ
เนี่ยนะไปเชื่อไปเชื่อโอ้คนนี้เป็นอย่างนี้แหละ
อ้าวอ้าว
ไม่เขาจะเขาจะไล่แค่ม้าเราเอาม้าเนี่ยไล่เรือเราทำได้แค่นั้น
ฮะ
เขาทำอย่างอื่นไม่ได้
เนี่ย
ใช่
ก็กินดิครับ
มันผูกอยู่
ไหน ไม่แล้วเดินนี่ได้ไหม
ได้
ได้ไหมตอนนี้ถามหน่อยว่าได้ไหม
ได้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 
เออตอนนี้ได้ไหมกินนี่ฉีกนี่เนี่ยได้ไหมถามว่าเดินได้ไหมแบบเนี้ย
ได้ได้ได้
ไม่ได้
เอาไม่ติด
ฝ่ายมองผิดตายห่าแล้ว
เอาซอยข้างเลยว่ะพูดมาแล้วยังไงเรากินคนก็เหมือนกัน
คนคนละหมัดนะพี่นะ
เออคนละหมัดอะ
ก็มันก็เสมอไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง
เออมาดิมาดิ
ทำให้ผมก่อน
นี่ผมกินนี่ก่อน
ทำเบี้ยผมก่อนพี่ตามเบอร์พี่ตามเบี้ยผมก่อนนี่
เอาเหมือเหมือต้องเออ เดี๋ยวโดนคนเนี้ยเตรียมไล่ม้าไม่ชนะเหรอจับม้าอุปการไม่เหลือมีเรือประกอบอีกโอ้โห
อ้าวพี่ตามเบี้ยผมก่อน
อะไรของเขา
อ่า พี่จะเอาเสมอพี่ตามเบี้ยผมก่อน่
ใช
เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะไปยังไงเดี๋ยวดู
อ่าไปยังไงดู
เราต้องเถียงทุกคำแคปเชื่อพี่
อ่า ต้องเดินนะจ๊ะ
เข้ามาเลย
อ่า
ว่าไงครับรุ่นใหญ่
เฮ้
ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนม้าเขาไปไหนตอนนี้
ม้ายังไม่มีที่ไปเดี๋ยวจะปลูกแถวๆนี้แหละพี่
เราอยู่ที่เดิมแบบตีนามีอะไรเปล่า
เออ
เฮ้ยตินาอีก โอ้โห
พี่จะปลูกแถวๆนี้แหละพี่
งงเลย โอ้เดี๋ยวนะ โอ้โห มันเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมถามว่า
พี่ถามเบี้ยผมก่อน
ผมถามว่าพี่จะเอายังไงกับโคนพี่ดีกว่าอ่า
อ่า พี่ถามเบี้ยผมก่อน
เดี๋ยวนะ กินนี่กินนี่กินนี่เดี๋ยวนะมันเหลืออะไร ตัดโคนไอ้ไอ้สองเบี้ยนี้มันไล่ไม่ชนะ
โอ้ยเรือเบี้ยเทียเรือควรเบี้ยคู่ เรือม้ามันจะรอดได้ยัง
โอ้ยกินเลย
กินเลย
เดี๋ยวกินฉันกินตัวนี้เธอเนี่ย
อ่าแล้วแต่พี่จะกินตรงไหนพี่กินไป
ไล่เบี้ยเทียมเนี่ยเธอ เบี้ยเทียมเนี่ยเธอไล่ไล่ฉันไม่จน
เออมันสิทธิของพี่พี่กินไป
เฮ้ย
ได้ได้
สิทธิเหรอ
เออมันเป็นสิทธิของพี่พี่กินไป
สิทธิพลางกุลใช่ไหม
เออนั่นมันอีกที่พี่
เอาอีกทีอ๋อ
ยังไงยังไง
เดี๋ยวนะ
ทำไมโคตรมั่ว
ยังนอกคือยัง
งง
แม่งโคตรมั่วเลยตัว
ไหน
มันอะไรไม่รู้ตอนนี้แต้มอะไรเลย
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วยังรั่วอีก
ที่มันมีแต้มนี้อีก
มัน ไหนในท่านไหนท่านไหน
เนี่ยฉันจะยัดเธอเนี่ยเธอทำยังไง
อุ้ยกินหมดเลย
ไปฉันมันฉันมีแต้มเยอะฉันไม่รู้จะเล่นยังไงกับเธอ
เออ
กินเรือ
ครับ
เราก็กินเรือที่เอามา
เนี่ยเดี๋ยวโคนเขาจะโคนเขาจะติดขาดอีกตัวเนี้ย
เนี่ยเขาเขากินโคน ไม่กินโคนกินลุกแล้วกินก็เอาม้าก็เอาม้า
โคนเขาติดขาดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขากินก่อนแล้วเราค่อย
ก็ไปกิน
กินก่อนทำให้ดู
ว่ากันน
อ๋อ
ก่อนทำให้ดู
ะ
ไป
ก่อน
ให้เขาทำให้ดูก่อน
เนี่ย เขากินเรือใช่ไหม
พี่ถามเบี้ยคู่เบี้ยคู่ผมก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดหมวกพี่เปิดหมวก
เออ
หมวก
นี่
โอ้โห
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นไง
ไม่ได้แทงแทงเข้าไปไม่ได้หรอก
ตอนแรกเรียกให้มาถ่ายบอกว่าพี่โจ๊กกำลังจะแพ้
ฮะ
แทงเขากินเรือเลย
แล้วทำไมเขาทนได้ขนาดนี้วะแก๊ป
กินเรือไหน
เหนียว
กินเรือเราก็ถอยออกมานี่ไม่ได้ถอยมาไล่
ม้าว่ะสองสิบเลยเหรอ
ไม่ให้เอาม้ากินโคนเราเดินกินใช่ไหม
เอาเรากิน กินนี่ไป กินนี่อย่างนี้มันก็เสมอชัด
แต่เขาแทงก่อนนะ
ก็เบื่อกินไปดีกว่าง่ายๆ
เดินกินไม่ใช่ธรรมดาม้ากินไม่ได้
กินเอาเล่นได้ง่ายๆอย่าไปเล่นเลยกินนี่กินนี่มันก็เสมอกันแล้วตัดโคนนี่ก็เสมอ
ใช่ทำอย่างแก๊ปถูกกินอย่างต้น
ไม่เหมือเลยลูกเข้าไป พี่ทางเบี้ยพี่
มันเหลือเรือเบี้ยเทียม
ก็มันก็แต้มเดิม
ทางเบี้ยผมก่อน
กินอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ยังไงชนะ
ก็เบี้ยพี่ทางเบี้ยผมก่อน
ยังไงชนะ
พี่ทางเบี้ยผมก่อน
มันก็แต้มเดิมผมถอน
ไม่ไม่เดิมหรอกพี่ทางเบี้ยผมก่อน
ชนะแน่นอนแก๊ปชนะแน่นอนเอออย่าให้เขาคนเอามาพันคนได้อะ
อ่า เดี๋ยวม้าม้าพี่จะตายกับเบี้ยผมตัวนี้
เอาก็กิน
ถูกต้องเออ
นี่ พี่จะตายกับเบี้ยตัวนี้
เรียบร้อยพี่โจ๊ก
โคนยังอยู่เหมือนเดิม
พี่โจ๊กหวานเจี๊ยบ
เออ
เอ้
เขาได้เบี้ย
ย เธอจะมาผ่านด่านไม่ได้
ไม่รู้หรอกผมเข้ามารวมโคนก่อน
เฮ้ยเราดูตามม้าเขาให้ดีนะพี่โจ๊กนั่งทำม้าเก่งมากนิสัยไม่ดีทำไปแล้วรอบนึง
เดี๋ยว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 ตีลูกเข้าไปจ้าตัดแป
อ่า อย่างนี้ดีเลยจะไปทำไมตาแปด
ด เอาไม่ไปเหรอ
จะไปทำไม
อ่าไม่ไปไม่ไปดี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 
เฮ้ย
เฮ้ยแก๊ป
ดีดีดี
เธอเอาไง
เอาไงยังนอกยังไง
เอ้ยอย่างนี้เอ้ยเธอฉันต้องต้องต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์กับเธอบ้างแล้วนะเนี่ย
ผมชอบมากเลยพี่ยังนอกยังในพี่
เดี๋ยวเก็บค่าลิขสิทธิ์กับเธอบ้างแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะ
อย่างนี้มากินโคนแล้วม้ากลับมากิน
ครับเดี๋ยวผมงายเบี้ยดีกว่านี่ปล่อยทิ้งไว้
นี่ กินแบบต้นชนะเสมอเพราะเหลือเรือแค่เทียม อย่างนี้มัน
เรือเบี้ยเทียมได้ไปจน
ตามหลักมันชนะ
อย่างนี้แล้วผมน่าจะ
เก็บเรือมันก็ชนะง่าย ถ้าไม่มีเรือชนะยากมันอาจจะ
เอาไง
เอาแค่นี้พอ
มันไล่ยากชนะแต่มันไล่ยาก
แค่นั้นนะ
แต่แต่ถ้ามีเรือมันไม่ยากอะเรือเดี๋ยวเป็นอย่างที่แก๊ปมันบอกอะแต่แต่ทีนี้พี่โจเขาเดินม้าดีอะมันอาจจะเจ้าได้
เดินมาส่งใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ย
นี่
หยอกหยอกหยอกโจ๊กหยอกหยอก
อย่างนอกอย่างใน
เรือไว้ก็ไล่ง่ายหน่อยสนุกแดงแล้วตอนนี้พี่ตอนนี้สนุกแดงแล้ว
แดง
ผมผมมีชนะกับเสมออยู่ในมือ
ไม่เป็นไร
โบราณเขากล่าวว่า
นี่บีบบีบบีบ
คนน้อยเรื่องลบ
เสมอ
เราพวกมากให้รวมพลนี
โอ้ เอ่อ
ถ้าถ้าพวกน้อยเนี่ยให้ตั้งรับพี่
ไม่พวกน้อยต้องตีหักเลยเพราะกองมันตาย
เออ
ไม่ดี
เห็นไหมเดี๋ยวพอเรารวม รวมแล้วมันไล่
ต้องกันนะดิ
เดี๋ยวผมจะให้ม้าพี่ตายกับเบี้ยตัวนี้พี่
เอ้
นี่
ยลายไปเขาสั่งได้เว้ย
มีโหมดมีโหมด
เขาสั่งได้ว่าคันไว้ก่อนไม่ให้มา
ไม่ให้ไปก็ไม่ไปแล้วอยู่แค่นี้พอ
เฮ้ยลายเลย
ดูดิไอ้แก๊ปมันเดินม้าเก่งไว้มันน่าจะอ่านขาม้าพี่โจ๊กได้
โอ้ยม้าตัวนี้ม้าผม
หักหักยาก
ม้าม้าพิการพี่
เฮ้ย มาเรามาพิการม้าจับตัวเดียวก็เรียบร้อยแล้ว
นี่สับคนเดียวเรียบร้อย
เห็นไหมเขาต้องถอยมาอีกพออยู่เดียวเห็นไหมเขาต้องเขา
ใช่
เห็นไม่ทัน
ในความกลัวเกรงเขาเขาต้องถอยเราลงไป
ถูกต้องพี่
คิดดูแล้วเราไปจับได้อีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะพี่จับทำดีๆหน่อย
นึกว่าจะไม่ทักโอ้มีทักเห็นนั่งเงียบกันคลิปเลยแต่ละคนโอ้โห
ไม่มีใครทักพี่โจ๊กเลย
ไม่มีใครทักเลยน้ำใจโอ้โห
ไม่มีใครห่วงเลยนะพี่
ดูใจเลยโอ้โหเรา
ดูใจไหม
เราก็พยายามดูใจเขาอยู่นะ
ยังกะทะเล
โอ้ยยังกับทะเลเลย
เราลุมเข้ามาเห็นใจเขาบ้างเขาโดนเขาโดนไหล
เดี๋ยวผมขยับขุนไปแล้วพี่
แล้วมันไปไม่ง่ายมันดูเบาเลย
ใช่ แต่ตามหลักแล้วมันตาย
มักชนะไง
เอาเรือกดม้าพี่กดที่เดิมแหละกดที่เดิมแหละ
นี่แค่นี้พอไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวเรือเขาจะมาตรงนี้มันจะมาเรา
เขาเดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาตายกับเบี้ยตรงเนี้ยมาตรงนี้เดี๋ยว
เราเราต้องรวมแล้วหงายอะ แล้วก็ต้องเอาขุนเข้ามาลั่นๆหน่อยเดี๋ยวบางทีมันมีสิบหกเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ลายไปรู้หมดเลยวะเออ
เรือเราลำบาก
ไม่ได้หรอกการจับอาชญากรมันต้องลุม
อ๋อ
เขาเรียกว่าถ้าสมมติเราลุมเขาเรียกว่าปราบมารยุทธภพ
ลายไป
ใช่ใช่เอ่
นี
อมีเหตุผล
โอ้
แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายโดนลุมเราจะบอกว่าฝ่ายตรงข้ามหมาหมู่กับเราถูกต้องอ๋อไม่เคยดูหนังจีนหรือ
ใช่ใช่อ๋อเป็นงี้ไง
อุ้ย
ไง
อุ้ยอุ้ย
ทำไม
อุ้ยอะไรเนี่ย
เขาจะ
นี่เขาจะมาต่อเรือ
ไม่ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเรือมาแปะเขาก่อนนะ
ต่อเรือ
ฮะ
แล้วกด
เรือแปะเข้ามาต่อเรือก็แต้มเดิมนะบังคับทำเรือพี่เทียมร้ายว่ะ
เขาจะมาต่อเรือ
โอ้ร้ายกาจ
ไม่เหลือเบี้ยเทียมไม่เหลือเบี้ยเทียมไม่ได้หรอก
แล้วทำยังไงดี
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนโอ้เราก็กินม้าไปเลยไง
เออ
แล้วมันไม่เหลือเรือไม่เทียมหรอก
ฮะ
แล้วมันไม่เหลือเรือ
คนมาเปลี่ยนไปคนใหม่เข้ามา
โอ้ยยังยัง
ใจเย็นใจเย็น
อยากอยากอยากยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ยังยังยัง ยังนี่ยังมีตาเดินเยอะแยะ เอาไล่เบี้ยเทียมที่พี่
ไอ้พี่เทียมมันมันมันถ้าเกิดเขาเดินถูกมันก็เจ้าไงเราเราเราเก็บคนไว้ถ้าเก็บได้ถ้าเก็บได้
พี่ ห้าตาแล้วพี่พี่พี่ว่าดีถูกแล้วพี่
เออใช่พี่ใช่ใช่
ได้เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยลุมเต็มที่เลยเรือเบี้ยเทียมก็ได้
อ๋อ
ห้า
มั้ง
เดินไปเดินมาเบี้ยเทียมอยู่เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ผูกพี่
ตาแล้วพี่เออ
เออไม่ได้ซ้อมไล่ไปตั้งนานเนี่ยเรือเบี้ย
เออ เออ
เออ
เทียมซ้อมกับพี่โจ๊กเนี่ยลุมด้วยสนุกดีชอบ
เดินไปเดินมาพี่ผูกเฉย
เออ
เออเออ
มีจังหวะตายพี่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแก๊ปถ้าจำเป็นก็ยอมแลกเรือไปเอาคนเบี้ยเทียมไล่มา
ใช่
มันชนะ เออ อย่า อย่าไปหลงกันลงเขาให้เป็นเรือเบี้ยเทียมแลกเรือก็แลกไปเก็บขวดไว้
โอ้เขาจะหลอกกันพี่
เฮ้ยมึงอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวมึงไม่ถอยคนมาวะอย่างนี้ก็เรือเบี้ยเทียมดิ
เออ เอาไง เอาไง
เอาเอาเนี้ยตัวแรกเป็นเทียมไง
อย่างนี้มันอ้าวเอาเถอะ
เฮ้ย เอาเรือมากดอย่างนี้ล่ะ
ดีมากเลยพี่พี่เดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินให้
ไม่ดีพี่ดีไหมไม่ดีไม่ดีพี่ เอาไม่ดี ไม่ดีพี่
มีแต่คนหวังดี
อันนี้ก็เปิด
ไม่เหนือ
มาดูดูว่าพี่โจ๊กจะ
เทียม จะหนีเป็นเปล่านี่
เออ
โอ้โหพูดอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วพี่โจ๊กโมโหแล้วเนี่ยเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
ยอมยอมยอม
เอา
ไม่เป็นไรพี่โอ้โหสนุกผมชอบนะ
เอา เอาเป็นว่าพี่โจ๊ก
ผมนี่ตัว
เขาตัดเหลือแล้วกัน
จะมีสติสัมปชัญญะ
ได้ยังครบอยู่ไหม
ไม่เทียม
ถ้ายังครบอยู่ก็โอเคนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เอาด้วยนี่จะจะหลอกจะหลอกจะหลอกแดงกลับด้วยเนี่ย
อืม ไม่ได้ มันต้องมีศอก
เดี๋ยวมาเสมอได้ไม่เอาครับ อย่าแพ้เอ้ยไม่ใช่
มีแต้มเสมอไม่ยอมเอา
เออ
อยากใครให้ที่ไหนครับ
โอ้โหเรียบร้อย
เขาก็เสมอกินเบียร์พี่
ผมขอ
เขามีอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนเขามีลุกมีอะไรป่ะไม่มีนี่หว่าเขาไม่ได้หลอกอะไรผมใช่ไหมเดี๋ยวไม่ไม่มานี่เดี๋ยวผมโดนโดนหลอกอะไรป่ะเนี่ย
กินเบียร์พี่พี่กินโคนหลอก
เมื่อกี้เนี้ยพี่นึกว่าพี่โจ๊กเขาเบลอร์
เขาอาจจะทิ่มโคนสวนได้เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เมื่อกี้นี้พี่บอกงงว่าพี่โจ๊กเบลอร์แล้วทำไมพี่ลุกฆ่าความจริงกลัวเบลอร์ลุกไปดูเรือกิน ตอนแรกคิดว่านึกในใจพี่โจ๊กแม่งเบลอร์ได้ที่แล้วความจริงแล้วกูกูเบลอร์กว่า
ไม่เบอร์
พี่พี่ไม่พี่ไม่กินแล้วเหรอพี่
ถอยดิ
เขามีแทงแทงเรื่อย
หามีเหรอ
ฮะ
เขากินแทงได้เลยไหมพี่
ๆไม่เรือ
ไม่ถ้าถ้าที่ไล่เรือพี่กิน
มันไม่มีผลอะไรเลย
เนี่ยโอ้โหมีไส้ศึกเงี้ยวเนี่ย
ไม่พี่เขาต่อเรือ
แล้ว
นะ
แล้วถ้าเกิดพี่โจ๊กเดินสวนเข้าไป
ไม่มีผลอะไร
ต่อเรือ
เลยอะ
แล้วมันไม่สองติดเหรอ
พี่กินเบี้ยเขาแทงไล่เรือพี่กดโดน
ก็ต่อเรือ
อ่าเขาต่อเรือเขาต่อเรือต่อเรือต่อโคน
เอาเลยก็มาผูกม้าได้
ไม่แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดไอ
ก็มามาผมว่าอีกที
ถ้าเกิดพี่โจ๊กเอาม้ากินเบี้ยเลยอะไม่เสมอ
ดูก่อนว่ามันได้ป่ะ ดูใต้ตึกไหมแต่มีดูก่อน ถ้ากินนี่เขาแทงนี่ฮะ
ก็เรือมา
ก็เรือมาต่อไงเฮ้ยผมผมเออเออเมาแล้วเมาแล้ว
อ้าว
นี่เขาก็ต้องเขาก็ต้องแทงไล่นี่อยู่แล้ว เราก็ต่อเรือ
ต่อเรือ
โอ้ยกลับไม่ทันนะเนี่ย
ต่อเรือเขามีทะลุอ่ะลุกที่
ลม
ลงพัดได้เลย
โอ้ขอบคุณมาก
ลุกก็หนีไปเออเขาไม่มีอะไรเลย
ก็ไม่มีอะไร
เรามาเราจะติดไหม
เขาต่อทีหลังได้
นี่ถึงจะแพ้เปล่า
จริงมันต้องชนะนะพี่นะแต่ว่ามัน
ไล่นี่ ไล่นี่
ยังไม่ทันได้หงายนะผมว่านะ
ไปนี่
ไม่ไม่ไม่ช้าเลยไปมาเขาไม่งาย
ถ้ากินไปเขาจะดันขึ้นมาในในเมื่อเราลุกก่อน
รอเราไม่ได้หงายแล้วเลย
ฮะ
ผมผมจริงหมายงายแล้วทำเป็น
ลุกไม่ได้
ก็เอานั่นกินแล้วเราก็ลุกเด็ก
สามหนึ่ง
เอาอะไรลุกอ่ะ
ใช่ไหมหลักฐานนะ
เนี่ยเอาเรือไง
เรือลุกไหนเขาตาโคนเขาเขาดันขึ้นมาไล่เลย
ทาโคนยังไงพี่มันเปิดลุกอยู่
ไม่พี่ไม่พี่โจ๊กถ้าเรากินเนี่ย
ก็นี่กินตัวนี้
อ่าแล้วยังไง
เอา
อ่าแล้วก็ตี
เขามาเนี่ย
คนดำ
ลุก
เขามาเนี่ย
ไม่เอาเรือเนี่ยฆ่า
อ่ามันเปิดลุกก่อนเขากินไม่ได้
เฮ้ยมันเรือเรายังไม่ไปเรืออยู่ตรงนี้เปิดลุกตรงไหนกันล่ะ
ไม่ก็กินตัวนู้นไง
ก็รู้เลย
ก็มากิน
ก็กินไงคือว่าก็หมากินหมายถึงนะพี่
ไม่ไม่นี่เรากินแล้วเดี๋ยว
เออ
เออ
เราจะต่อเรือเขามานี่เราไปเขามานี่เราไปนี่ไม่ได้
อ่า
ยกแค่ต่อเรือ
เข้าใจไหมเปิดลุกไม่ได้
ไปไม่ได้
จะต่อเรือแต้มเนี้ย
ใช่ ก็หมายถึงไอ้พี่กินอย่างเงี้ย
ได้ก็กินก็ดูเช็คว่าเขาไล่เรือแล้วเรือเราเสีย
เออ ก็
เฮ้ย
ไหม
เลยงงไง
อันนี้แดงมีแต้มซ้อนว่ะ
เออ อันนี้เราเขาไล่เรือแล้วเราเสียหรือเปล่าอะไร
ไม่ต่อเรือตีเลย
เฮ้ย คนดำเข้าไปได้ปะ
เฮ้ยคือดำเขาไปเขามาต่อ
ก็ก็เล่นต่อเล่นต่อเรือ
ฮะ
ก็ต่อเรือ
เราเราอยู่เฉยๆดิ
ต่อเรือส่งมากลับ
เรายอมเสียเสียเปรียบไปตัว
เออแค่นั้นเอง
เสมอเสีย
เสมอกันไป
ก็
เสีย
เฮ้ยไม่ยัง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 
เสมอ เฮ้ยไม่ยอมเว้ย
เออได้ยังไงอย่างนี้
ไม่ยอม
ยังมีอีกหลายตาเดิน
ดีไม่ดีโดนลูกคาดแพ้ด้วยนะ
อืม
แล้วก็ชักม้ากลับมาตาเดิมไม่เหมือนเขามา
เขาเขาเขาจะมาเก่งกว่าม้าเราได้ไง
โอ้โห
ต้องบอก
ขาสั้นไม่สู้เลยขายาวเลย
ต้องต้องบอกด้วยไหมพี่เราไม่ต้องบอก
ฮะ
จะลูกค้าที่ต้องบอก
เออเขาจะมาเก่งกว่าม้าได้ยังไง
ดูว่าม้าม้าเริ่มไม่มีขาเดินแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยม้าม้าไม่มีตาเดินเลย
อิบหายแล้ว
ม้าไม่มีตา ได้ได้ยังได้นี่สวย
สวยมีผัวแล้ว
สวยจริงๆโคนผมเนี่ยไม่ได้โคนอาภัพนะพี่
ไอ้ชิบหายทำไม
เดี๋ยว
โคนผมเนี่ยไม่ใช่โคน
ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เอายังไงยังไง
เดี๋ยว
เอายังไง เอาเดินโคนไปไหน
เดี๋ยวตรงนั้นคืออะไรวะ
เอาแล้วกู
เอาเสมอไปเสมอไปเอากินเรือโคนดำ
มันมันเสมออยู่แล้วมันต้องให้
อ๋อ
แก้มือเย
ไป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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดินนะตัดตัด
ได้ได้ได้
โอ้โห
สั้นไม่สู้เลยขายาวเลย
เฮ้ย โอ้โห กูอยู่
ตอนนี้เอาจริงไหมพี่โอ
อยู่กี่ผันแล้ววะเนี่ย?